สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะฮะสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับ กับรถแทรกเตอร์คูโบต้า L4708 นะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับวันนี้เราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ มีรถหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้าค่ายยันม่าค่ายอิเซกิค่ายแชมป์นะครับรถเกี่ยวนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ ทั้ง มือหนึ่งและมือสองนะครับทั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ สนใจก็ ฝากกดติดตามนะครับแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เรามานำเสนอกับ คูโบต้า L4708 นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับคันนี้ นะครับมีมาให้ก็เป็นใบมีดด้านหน้าใหม่นะครับ เป็นใบมีดด้านหน้าใหม่นาซานะครับด้านหลังเป็นผานพวนใหม่เหมือนกันนะครับผมผาน6นะฮะ คันนี้ปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับเก็บงาน สีสันนะครับเรียบร้อยติดตั้งใบมีดด้านหน้าใหม่นาซานะครับ ชุดฝากระโปรงนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยปรับเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งหมด4เส้นเลยนะครับ สวยๆนะฮะ เก็บงานกระทะล้อนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะครับหลังคาก็ใหม่นะฮะอันนี้หลังคาใหม่นะ เบาะก็หุ้มใหม่นะครับ ด้านท้ายนะครับ แขนกลางก็ใหม่ครับผม เพลาวิดีโอครับเต็มๆนะครับสลักใต้เสื้อเพลานะครับก็เก็บงานเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ โซ่ข้างนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ สวยๆเลยครับคันนี้ใบมีดด้านหน้าใหม่ด้านหลังเป็นผานพวนใหม่เป็นผานพวน6นะครับ ระบบไฟใช้งานได้ปกติเรียบร้อยนะครับ สวยๆเลยฮะเก็บงานให้เรียบร้อยสวยๆเลยดูรอบคันนะครับ คันนี้ใบมีดด้านหน้าใหม่นาซานะครับด้านหลังเป็นผานพวนใหม่เป็นผาน6นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 435,000 บาทนะครับ 435,000 บาท กับคูโบต้า L4708 รถปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับใบมีดด้านหน้าใหม่ผานพวนใหม่นะครับ 435,000 นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดู เครื่องยนต์แน่นๆเลยครับลูกค้า เนี่ยใบมีดนาซา ขึ้นไวนะครับ อุปกรณ์หลังนะครับ เป็นเหล่งหลังนะครับ เพลาวิดีโอนะครับ เครื่องสี่ล้อนะครับ สวยๆเลยครับ 435,000 นะครับ กับคูโบต้า L4708 นะครับ รถปรับสภาพให้เรียบร้อยยางใหม่4เส้นใบมีดด้านหน้าใหม่นะครับนาซานะครับนี่นะ ด้านหลังผานพรวนใหม่นะครับ เป็นผาน6นะครับยี่ห้อ SPK นะครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ โทร 087-522-3883 นะครับ หรือเข้ามาชมตัวจริงได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ สาขา 2 นะครับ บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ มาทดลองขับกันได้ สนใจทักแชทนะครับ ในไลน์ก็ได้นะครับ หรือถ้าจะสะดวกจริงๆ ก็จะเป็นตอนนี้จะเป็นแชทนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปนะครับทอนปัญญาแทรคเตอร์นะครับทอทงเรือนะครับ แล้วก็เป็นว่าปัญญาแทรคเตอร์นะครับ เข้ามาทักในแชทจะสะดวกกว่านะครับ ตอนนี้ นะครับ สอบถามราคานะครับ ได้เลยนะครับ 435,000 นะครับ L4708 ใบมีดด้านหน้าใหม่ผานพรวนใหม่นะครับ นะฮะ ราคาต่อรองได้ส่งฟรีในระยะทาง 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ